สวนไรหน้าสวนผสมของ ท่านนายกบุญรวมอินทสุขครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขครับ นี่ครับเพิ่นกำลังให้เหยื่อป้าอยู่ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนายก พันหยังครับนี่บักซีดานี่
กิมจู้
กิมจู พื้นที่ทั้งหมดนี่จักไรครับ
สิบไร่ครับ
สิบไร่ครับ เออกับหน่วยใหญ่อยู่ครับเนี่ย อ่าแตงโมลูกโตๆรสหวาน นี่ทำนี่คือพร้อมจำหน่ายแล้วว่าซั่นเถอะ
ครับ ผิวเขาแล้ว
ได้อายุได้ความแก่ความหวานได้
ครับ สี่สิบห้ามือเก็บครับกระเตแซบ เชิญชวนนะครับ พี่น้องของเฮาทั้งอยู่รอดใดของ เกษตรกรของเฮาต้องมาเฮ็ดนะครับ ตามศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มื้อนี้เพิ่นได้มาเยี่ยมสวนหนึ่งพระจันทร์นะครับ อยู่ที่บ้านพระจันทร์หมู่ที่แปดตำบลที่สุขอำเภอศรีลงจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เชิญชวนนะครับ หากพี่น้องอยากสิเข้ามาชมสวนนะครับ ของเรามีทั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อยากสิมาเป็นแหล่งเรียนรู้ก็ขอเชิญมา มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอเชิญชวนครับผม
ครับขอบคุณครับนายกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ